ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ธรรมสารทีปนีในวันนี้จะได้พูดถึงเรื่อง สิ่งสมมุติ เพราะชิ้นส่วนทั้งหลายถูกยึดตึงกันไว้จึงมีเสียงเรียกว่ารถฉันใด เมื่อขันธ์ทั้งหลายยังคุมติดกันอยู่ ย่อมมีสมมุติว่าสัตว์ฉันนั้น คำเรียกว่ารถเกิดมีขึ้นได้ก็เพราะชิ้นส่วนต่างๆเช่น ดุมล้อตัวถังหลังคาเป็นต้น ถูกนำมาตึงกันไว้ เข้าไว้ด้วยกัน หากว่าแยกชิ้นส่วนเหล่านั้นออกไป ความเป็นรถก็หมดไป เหลือแต่ดุมล้อตัวถังหลังคาฉันใด คำที่สมมุติเรียกว่าสัตว์คือ บุคคลตัวตนเราเขา ก็เกิดมีขึ้นเพราะขันธ์ทั้งหลาย ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยังคุมติดกันอยู่ เมื่อขันธ์เหล่านี้แยกออกจากกันเมื่อไร คำเรียกว่าสัตว์หรือความเป็นสังขารตัวตน เป็นเราเป็นเขาก็หมดไป เหลือแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณฉันนั้น ข้อเปรียบเทียบนี้เป็นการบอกให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ารถเรือผู้คนหรือแม้แต่ตัวเรานั้น เป็นสิ่งที่สมมุติเรียกสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งนั้น โดยเนื้อแท้แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่มีตัวตนแท้จริง ที่สุดของที่สุด รถก็ไม่มี เรือก็ไม่มี เขาก็ไม่มีเราก็ไม่มี ที่มีอยู่ก็เป็นเรื่องสมมุติกัน ถอดสมมุติออกแล้ว ก็ว่างเปล่าหาตัวหาตนไม่ได้ ความรู้อย่างนี้ถ้าเราได้รู้เห็นจริงๆและเข้าใจจริงๆจะทำให้เรารู้เขารู้เรา จะทำให้เรารู้เข้าใจเรื่องราวของชีวิต หรือสังขารทั้งของตนเองและของผู้อื่นได้อย่างแจ่มแจ้ง และเมื่อได้รู้ได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นเขาหรือเป็นของเราของเขาก็จะค่อยๆบรรเทาเบาบางลงเรื่อยๆ จนหมดไปในที่สุด เมื่อความเป็นเราเป็นเขาหมดไป ความทุกข์ความเศร้าใจหรือความวิตกกังวลต่างๆก็จะหมดไป การที่คนเรายังทำใจไม่ได้ ในเมื่อชีวิตของเรา ในเมื่อชีวิตหรือสังขารของตนเปลี่ยนแปลงไป และอดเสียใจไม่ได้ในเมื่อชีวิตสังขารของคนหรือสิ่งของที่เรารักหวงแหนพลัดพรากจากไป ก็เพราะยังติดสมมุตินี้อยู่ ยังทำความเข้าใจเรื่องสมมุตินี้ไม่ได้จริง คือยังมีความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งภาษาพระเรียกว่ายังมีอุปทานอยู่ หากหมดความยึดมั่นถือมั่นก็หมดความทุกข์ความเสียใจ ดังเช่นเมื่อคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราตายไป หรือของของคนอื่นหายไป เรารู้สึกเฉยๆ ไม่ทุกข์ร้อนด้วย เพราะว่าอุปทานในคนในสิ่งของนั้นไม่มีในตัวเรา เมื่อไม่มีอุปทาน ความทุกข์ความเสียใจก็ไม่มี ทำนองเดียวกัน หากเราไม่มีอุปทานในตัวเรา หรือในคนในของที่เกี่ยวข้องกับเรา ความทุกข์ความเศร้าเสียใจก็จะไม่มีตามมา กฎธรรมดามีอยู่ว่า ยึดถืออะไรไว้มากก็จะมีทุกข์มาก ยึดถืออะไรไว้น้อยก็จะมีทุกข์น้อย ไม่ยึดถืออะไรไว้เลยก็จะไม่มีความทุกข์เลย ท่านจึงสอนไว้ว่า เมื่อไม่ต้องการจะมีทุกข์ ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่น อย่าไปยึดถืออะไรไว้ ที่ยึดถือไว้แล้วก็ปล่อยวางลงเสียบ้าง จะได้เบาสบายขึ้น ดังนี้ เบญจขันธ์ของตัวเองก็เป็นภาระที่หนักและก่อทุกข์ให้มากอยู่แล้ว ยังไปแบกภาระจากเบญจขันธ์อื่นเข้าไว้อีกมากมาย แล้วจะไม่ให้มีทุกข์เป็นทวีคูณตรีคูณได้อย่างไรกัน